สวัสดีครับท่านผู้ปกครองนักเรียน ที่รักทุกท่านครับ ผมนายบุญส่งศรีแนน ครูชำนาญการพิเศษปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มงานบริหารทั่วไป ในส่วนของกลุ่มงานบริหารทั่วไปที่เกี่ยวข้อง และสนับสนุนกับ นักเรียนที่เข้ามาเรียนในโรงเรียนหรือเรียนออนไลน์ก็ดีนะครับ มีรายละเอียดงานที่เกี่ยวข้องกับลูกๆนักเรียน ในการให้บริการลูกๆนักเรียนดังจะกล่าวต่อไปนี้ ในส่วนงานอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อมและสาธารณูปโภคนะครับเราได้ จ้างแม่บ้านมีนักการภารโรงนะครับ มาดูแลเรื่องความสะอาดไม่ว่าจะเป็นเรียนออนไลน์ก็ดีหรือออนไซต์ก็ดีทุกวันนั้นเราได้ปฏิบัติหน้าที่ ก็คือทำความสะอาดทั้งอาคารเรียน ห้องเรียน ห้องน้ำห้องส้วมซึ่งมีจำนวนมากเพียงพอสำหรับนักเรียน ที่เข้ามาเรียนในโรงเรียนนะครับเป็นประจำทุกวัน ในการทำความสะอาดในส่วนที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนเช่น อาคารเรียนก็ดีทางขึ้นบันไดก็ดีห้องเรียนก็ดีห้องน้ำห้องส้วมก็ดี เราจะทำความสะอาดในลักษณะที่ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ ซึ่งทางโรงเรียนได้สั่งมาเพื่อให้แม่บ้านนักการภารโรงได้นำไปใช้ทำความสะอาดในส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง ในส่วนการ เว้นระยะห่างนะครับเราก็ได้ทำ เครื่องหมายในการเว้นระยะห่างไม่ว่าจะเป็นบนทางเดินอาคารเรียนก็ดีตามโรงอาหารก็ดีหรือห้องปฏิบัติการอื่นๆก็ดี เช่นห้องโสตเช่นหอประชุม เช่นห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ก็ดีเราก็ทำเครื่องหมายเว้นระยะห่าง เพื่อให้นักเรียนทุกคนที่เข้ามาเรียนในโรงเรียนได้รับความปลอดภัย นะสูงสุดตามมาตรการของทางสาธารณสุขนะครับ นอกจากนั้นโรงเรียนยังมีน้ำดื่มน้ำใช้ไว้บริการให้กับนักเรียนนะครับไม่ขาดน้ำดื่มก็ จะเป็นลักษณะ ใช้เครื่องกรองนะใช้เครื่องกรอง เป็นเครื่องกรองไฟฟ้าที่เราได้ ตรวจสอบความปลอดภัยแล้วนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีน้ำประปาในการบริการ อุปโภคต่างๆบริโภคต่างๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็มีไฟฟ้า ไฟฟ้านี่จะมีทุกส่วนของ โรงเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นอาคารเรียนห้องปฏิบัติการต่างๆซึ่ง เราใช้ไฟฟ้าของทางการไฟฟ้าภูมิภาคนะครับ ด้วยหม้อแปลงที่มีขนาด สามร้อยสิบห้า เค วี เอ นะครับซึ่งเป็นขนาดใหญ่ที่รองรับ กับการเรียนการสอนของเรียนได้นะครับ นอกจากนั้นเรายังมีระบบอินเทอร์เน็ตไว้บริการให้กับนักเรียนทุกอาคารเรียน ทุกชั้นนะครับ ซึ่งช่วงแรกๆนักเรียนอาจจะ ยังไม่เข้าใช้ เพราะยังไม่รู้จัก หลังๆมานักเรียนก็ได้เริ่มเข้าใช้และเริ่มรู้จักว่าในโรงเรียนของเรามีอินเทอร์เน็ตไว้บริการ นะครับ ไม่ว่าเราจะเข้าถึงการเรียน จะเป็นแบบออนไลน์หรือแบบ onsite ที่สามารถดูวิดีทัศน์หรือ วี ที อาร์ จาก แหล่งเรียนรู้ต่างๆเราก็สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้นะครับ ในส่วนการประชาสัมพันธ์ในส่วนการประชาสัมพันธ์นะครับ เราได้มอบหมายให้ครูที่ปรึกษาทำเป็นกลุ่มไลน์และกลุ่มแชท ขึ้นมา การแจ้งข่าวสารต่างๆนั้น ทางโรงเรียนก็จะแจ้งไปยังคุณครูที่ปรึกษา ประจำชั้นให้ส่งข้อมูลให้กับนักเรียนเพื่อจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารจากทางโรงเรียน นะครับ ในช่วงนี้ทางโรงเรียนได้กำลัง ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนไม่ว่าจะเป็นอาคารเรียน หลังที่หนึ่ง หรือโรงฝึกงานหรือ พวกสนามกีฬาต่างๆก็กำลังดำเนินการ เพื่อให้ทันกับเปิดเทอมในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเปิดเทอม ใหม่นี้นะครับ นักเรียน และผู้ปกครองคงจะได้เห็นสิ่งที่แปลกใหม่ซึ่งจะเป็นสิ่งที่อำนวย ความรู้ความสามารถของเรียนให้มีพัฒนาการในทางที่ดีขึ้น ขอบคุณครับ